สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่า แบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆ ที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไป บางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติ หรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา
สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา5 บาท นะครับที่หลายๆคนมีการเก็บสะสมแล้วก็มีหลายๆร้านนะครับหลายๆนักสะสมที่นำเอาเหรียญเหล่านี้ออกมาใช้ในการเก็งกำไรนะครับจะอย่างไรก็ดีนะพี่น้องเก็บเหรียญขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามเหรียญของท่านจะมีราคานะครับส่วนวันนี้เป็นเหรียญชนิดราคา5 บาทที่พี่น้องนั้นมีเก็บสะสมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง มีหลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามาว่าเหรียญ รุ่นนี้นะครับว่ามีราคาซื้อขายสูงมากน้อยขนาดไหนวันนี้แสงทองสองทางก็เลยได้นำเอาเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับ เอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญชนิดราคา5 บาทแบบกลมแบนแบบนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องกดกระดิ่งสั่น หลายๆท่านกดติดตามแล้วแต่ก็ รับข้อมูลไม่ทันเขานะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดกระดิ่งสั่นนะครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนนั่นเองเนาะ ส่วนช่องทางการติดต่อของช่องแสงทองสองทาง นะครับเรามีเอาไว้ให้ในคลิปวิดีโอต่างๆเนาะเป็นช่องทางการติดต่อพี่น้องหลายๆท่านติดต่อสอบถามมาว่าขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมแสงทองนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับแสงทองสองทางเคยแจ้งเอาไว้ข้างต้นแล้วนะครับว่าช่องของเรานั้นไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญแต่ที่ซื้อเพราะต้องการในบางเหรียญบางรุ่นบางปีพศเอามาเเพื่อการเก็บสะสมของทางช่องของเรานะครับ แล้วก็มีพี่น้องแฟนเพจหลายๆท่านส่งเหรียญเข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับ แบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แบ่งปันเหรียญสวยๆงามๆเอามาให้ทางช่องของเรานะครับ เอาละวันนี้เราไปที่เหรียญชนิดราคา 5 บาท รุ่นที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ว่าเหรียญ 5 บาทรุ่นนี้มีราคาซื้อขายสูงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะพี่น้อง หรือว่าพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเอง ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับ บางท่านก็บอกว่าทางเบื้องขวา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจับเหรียญอย่างไรนะครับ พี่น้องไม่ต้องไปซีเรียส ส่วนวงขอบนะพี่น้อง วงขอบนี้ เราจะเห็นได้เป็นเฟืองนะครับ พี่น้อง เฟืองบางๆเนาะ เป็นเฟืองละเอียดโดยรอบนะครับ ไม่ถือว่าเป็นเฟืองหยาบเนาะ ถ้าเฟืองหยาบก็จะเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่ส่วนเหรียญนี้ก็จะเป็นเฟืองเหมือนกัน แต่เป็นเฟืองค่อนข้างที่จะละเอียดนั่นเองเนาะ นี่คือด้านหน้านะครับ เหรียญ 5 บาทนั้นจะแตกต่างกันเหรียญรุ่นเก่าเนาะ ซึ่งเป็นเหรียญ จะบอกว่าเหรียญรุ่นแรกก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ พี่น้อง เหรียญ 5 บาทเนาะ ที่เป็นแบบกลม ถ้าเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ เราจะเห็นได้เป็นวงขอบด้านในนั้นเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนั่นเองเนาะ แต่อันนี้เป็นวงกลมนะครับ พี่น้อง ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียว นั่นก็คือนะครับ ก็คือเหรียญปีพุทธศักราช 2530 นั่นเองนะครับ เป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ชนิดราคา 5 บาท เริ่มใช้งานตั้งแต่ปี พ.ศ. 2530 นะครับ เริ่มใช้งานกันตั้งแต่ปี พ.ศ. 2530 ซึ่งผลิตออกมาปี 30 31 ด้านหลังนี้ก็จะมีรูปเรือนะครับ หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั่นเองนะครับ ที่ปากหงส์ห้อยพวงแก้วผู้จามรี มีรูปพระบรมมหาราชวังนะครับ พระบรมมหาราชวังเป็นส่วนประกอบเบื้องหลังนะครับ ฉากหลังนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ชิดขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า 5 บาทนะพี่น้อง และปี พ.ศ. ที่จัดทำเหรียญนั่นเองนะครับ ระบุราคา 5 บาท และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญ และก็ปีประเทศไทยนะครับพี่น้อง ซึ่งเหรียญปี พ.ศ. 2530 ปี พ.ศ. 2531 นะครับ การซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปเนาะ ก็อยู่ราวๆประมาณนะครับ ก็ราคาอยู่ราวๆประมาณ การซื้อขายกันก็อยู่ประมาณสัก 30 บาทนะพี่น้อง ประมาณ 30 บาท รวมค่าส่งแล้วก็คงจะราวๆประมาณสัก 40-50 บาทนะครับ การซื้อขายเนาะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคานั้นก็ถือว่ายังไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่ายังไม่สูงสักเท่าไหร่สำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทรุ่นนี้เนาะ ส่วนหลายๆท่านก็มีการเก็บสะสมกันเป็นหอบเป็นกระบุงเลยทีเดียว อันนั้นก็เก็บไว้ก่อนนะพี่น้อง เก็บไว้ก่อน ไม่แน่นะครับ เหรียญชนิดนี้ในวันต่อๆไปนะครับ ในโอกาสข้างหน้านั้นอาจจะมีราคานะครับ ขอให้เราคัดเกรดคัดเหรียญเพื่อที่จะแยกสภาพนะครับ เพื่อแยกสภาพนั่นเองเนาะ อันไหนเหรียญไหนที่มันไม่สวยมันสึกหรอเยอะก็คัดออกไว้อีกแบบหนึ่งนะครับ ในวันข้างหน้าเหรียญพวกนี้อาจจะมีราคานะครับ ส่วนเมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ เมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ถือว่าราคานั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2537 ซึ่งปี 37 นั้นการซื้อขายยังไม่มีนะพี่น้อง ยังไม่มี ทางช่องของเรามีอยู่ 3 ปีพ.ศ. ที่มีความต้องการก็คือปีพ.ศ. 2540 ปีพ.ศ. 2546 ปีพ.ศ. 2531 นะครับ ส่วนปี 31 นั้น ให้พี่น้องเข้าไปรับชมข้อมูลต่างๆ จากทางช่องของเราได้นะครับ ว่าปี 31 เรารับในลักษณะเหรียญอย่างไรนะครับ สำหรับปี 31 ส่วนปี 46 กับปี 40 นั้น ไม่มีความจำเป็นต้องมีความพิเศษอะไรนะครับ เขามีราคาอยู่ในปีพ.ศ. ของเขาอยู่แล้วนะพี่น้อง อันนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาตอบคำถามกันเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าหลายๆท่านคงจะได้รับคำตอบกันนะ สำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ